สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาอ่านทำนองเสนาะกาบยานี11และโพสีสุภาพในรายวิชาภาษาไทยร่วมสมัย สมาชิกในกลุ่มมีดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหัตยาจันนุ่นรหัส 5711395 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาการอดิศักดิ์รหัส 57112112 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีศรีอำลองรหัสนักศึกษา 57118218 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรสายทองรหัสนักศึกษา 57119497 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิศราคงเอียด รหัสนักศึกษา 57119554 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษวรรณหลงละเริง รหัสนักศึกษา 57142762 ค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวปาเรียมะแซรหัส 57146664 ค่ะ
มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแกง แรงอยากให้ ใฝ่ฝันหา ยำใหญ่ ใส่สารพัด วางจานจัด หลายเหลือตรา รสดีด้วยน้ำปลา ญี่ปุ่นลำยำยวนใจ เรื่องนั้น หฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาคิน ผ่อนพ้อง สัตราวุธอริน หรือถูกองเอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้อง ปัดด้วย ขอทรง